สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับวันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของ พ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับกับเหรียญ นักษัตรสิบสองราศีครับโอ้โหรุ่นนี้รูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะแล้วมีรายการออปชั่นนี่เพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงจะไปดูเหรียญรูปแบบเหรียญกันนะเอาเหรียญแรกก่อนเลยครับเหรียญแรกนี้โอ้โห เหรียญแรกนะครับเป็นรูปแบบเหรียญของเดี๋ยวผมซูมซูมจะมาไหมเอาแล้วไงนี่ไง นะครับรูปแบบของเหรียญ นี่อันนี้เป็นชุบทองนะครับ ชุบทองนะครับฝังเพชร ความคมชัดนี่ไม่ธรรมดานะครับส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสิบสองนักษัตรรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนี่ครับ ฉนวนชุบทองโอ้โหหมายเลขสามเจ็ดต่อโค้ดอิ่มดาวกระจายครับนี่คือเหรียญแรกนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆเหรียญหน่อยนะครับเหรียญนี้อ่ะมาดูเหรียญนี้วันนี้ตัวอย่างเนื้อนวะด้วยนะโอ้โห อันนี้หน้ากากเงินนวะหน้ากากเงินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหงานหน้ากากก็สวยนะครับนี่ลงยาพื้นส้มนะ เป็นหน้ากาก สอง เค นะครับเนี่ยเป็นหน้ากาก สอง เค ดูครับข้างล่างเขียนว่าหลวงปู่อิ่มดู เส้นสายสวยเลยนะครับ ดูด้านหลังเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อทองแดงโอ้โหหมายเลขเก้าตัวเดียวครับโอ้โห เป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากนะนี่ครับ เดี๋ยวดูเหรียญต่อไปกันมีเหรียญไหนที่เราน่าดูมั่ง มาดูนะนี่อันนี้เป็นชุบทองนะครับลงยาจีวรพื้นแดงขอบม่วงนี่ ชุบทองไม่ตัดปีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหชุบทองหมายเลขเจ็ดตัวเดียวโอ้โห เขาเขียนว่าทอทะ ทอทหารน่าจะเป็นชุบแต่เหรียญมันชุบทองเลยนะครับอ่ะ ต่อไปนวะหรือเปล่านะ โอ้โหต่อโค้ดพัดยศด้วย โอ้โหลงยาจีวรนะครับเนี่ย นวะหรือเปล่าขอดูก่อน โอ้โหนั่นไงนอนหนูนวะหมายเลขสิบครับ นวะหมายเลขสิบนะนี่นวะโลหะก็มาอ่ะ มีอะไรอีกอันนี้จะแบ็คโลเนียมหรือเปล่าเขาเรียกว่าแบ็คโลเดียมหรืออะไรเดี๋ยวมาดูครับโอ้โห หน้ากากแบ็คโลเดียมเหรอโอ้โหแต่หน้ากากเขาสวยนะด้วยครับ โอ้โห ลงยาขอบแดงพื้นแดงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอ๋อเนื้อเนื้อชุบทองเหรอ ชุบทองหน้ากากนะดูโอเค อันนี้เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหเหรียญนี้เราดูไปยังครับ หน้ากากชุบทองนะครับลงยาพื้นหน้ากากทำสวยดีอุ้ยนวะเอ้ยหน้ากากทองคำหรือเปล่าเนี่ย นอหนูครับนวะโลหะอีกแล้วครับท่านหมายเลขสิบสาม โอ้โหนวะหน้ากาก ทองคำหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูใบรายการแล้วนะเนี่ยโอ้โห เกือบหลุดเกือบหลุดเลยเอาแล้วไงเอาแล้วไงมีอะไรอีก อันนี้เป็นเนื้อโอ้โหนี่น่าจะเป็นเนื้ออาบาก้าไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบครับ อันนี้เป็นเนื้ออาบาก้าไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบออ่างครับเนื้ออาบาก้าต่อออ่างอ่ะ ต่อไป อันนี้ก็เนื้อทองทิพย์นะครับลงยาจีวรพื้นแดงขอบฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห masterpiece เลย น่าจะทองทิพย์นะโอ้โห masterpiece ลงยาหน้าหลังก็มาเอาแล้วไง เอาแล้วไงสวยๆทั้งนั้น <laughs> มีอะไรอีกมีอะไรอีกเอ้ยเนื้อไม่ซ้ำเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า ใบรายการไม่ซ้ำนั่นโอ้โหนี่น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกนะครับเลขอยู่ข้างหน้าหมายเลข นี่ตอตอกตอเต่าที่ห่วงนี่ เนื้อตะกั่วด้านหลังมี option ไหมโอ้โหหลังรอยจาน <laughs> อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยดีนะเนี่ยดูกับผมก็ดูกับเพื่อนๆพี่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นฉนวนโบราณหรือนวะดีครับนี่อย่างเงี้ย ฉนวนโบราณหรือนวะดีเนี่ย ตอเต่าตะกั่วเหรอตอเต่าวงกลมอ่ะ คืออะไร มันมีพิเศษอะไรไหม อุ้ยตอกตอเต่าวงกลมเพื่ออะไรเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นใครรู้บอกทีเหรียญนี้ เหมือนกับมวลสารเลยนะ เป็นนวะมวลสารหรือเปล่าตอกต่อเต่าอ่านี่อันนี้ติดติดไปหนึ่งเหรียญ โอ้โหอันนี้เนื้อเงินหรือกระไหลเงินเนาะลงยาจีวรครับพื้นเหลืองนะอ่ะมาดูเนื้ออะไร ต่อกองงอกระไหลเงินครับอ่ะต่อไป เหรียญที่เราดูไปแล้วเนาะเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงใช่ไหมครับ ทองแดงตอกดอเด็กหมายเลขเก้า อันนี้ก็เป็นชุบทองนะครับมี option ไหม เห็นโอ้โหนี่ไงชอนโอ้โหหมายเลขสองตัวเดียวอ่ะไปโอ้โหอันนี้โอ้โหฝังเพชรก็มา โอ้โหฝังเพชรครับ ความคมชัดโอเคเลยนะนี่ฝังเพชรกับตอกต่อเต่าเหมือนกันอะ ต่อเต่าน่าจะเป็นแบบ มวลสารรวมมวลสารหรือเปล่าเนี่ยรายการเดียวกันนะต่อเต่านะครับอ่ะ นี่เขาบอกรายการพิเศษนี่ นี่ แช่ว่าน้ำมันว่านเขาบอกแช่น้ำมันว่านตอกต่อเต่า โอ้โหต่อเต่านะ บอกนวะแช่น้ำมันงานนะโอ้โหน้ำมันว่านนะเนี่ย อ่ะต่อไปต่อไปครับ เนื้อทองทิพย์ไม่ตักปีกต่อเก้ารอบผมว่าหลังจานแน่เลย หลังจานแน่เลยโอ้โหไม่ใช่นะ ตอกพิเศษแต่ไม่ใช่หลังจานนะครับอ่ะ ต่อไปครับนี่โอ้โหเนื้อทองแดงซาตินลงยาพื้นแดงขอบขาวก็มีนะฮะ ด้านหลังก็ตอกดอเด็กชัดเจนนะครับ ต่อไปมีเนื้ออะไร อันนี้เนื้ออะไรน่าจะนวะหรือทองแดง นอหนูนวะตอกพิเศษพิเศษอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องไปสืบแล้วใครคอมเมนต์ได้แล้วนะถ้ามีข้อมูลนะสุดท้ายที่ผมมีตัวอย่างครับเป็นงานหน้ากาก ชุบทองโอ้โหมชก็มหาชนวนก็ชัดเจนนะมชมหาชนวนหมายเลขหนึ่งห้าและต่อเต่าหมายเลข เนื้ออะไรเนาะโอ้โห ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญสวยของ หลวงพ่อพัดของหลวงปู่อิ่มเลยนะครับของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่เลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ